อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าคันนี้ครับ เป็นรถโรงเรียนนะครับ เป็นรถบัสนั่นเอง ดูครับ มีสีเขียวแล้วก็สีส้ม สีอะไรอู้เราได้สีส้มครับ เปิดซิตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการชนถอยนะครับ ว้าว ดูสิครับ ส่วนตัวนี้นะครับ rat หนู อันนี้ก็ crocodile จระเข้ Buffalo เวลาควายลงน้ำมันชอบโดนไอ้เข้กิน ตัวนี้ก็ไทแรนโนซอรัสเอ้ยไม่ใช่สไปโนซอรัส วิ่งอย่างนี้มีเสียงนี่ dog สุนัข นี่ก็ tiger นี่ก็เสือ อันนี้ก็ crocodile จระเข้ ตัวนี้ก็ Cow วัว ตัวนี้ก็ ม้าโพนี่ ตัวนี้ก็ duck เป็ด แล้วก็ตัวนี้ครับ dog สุนัข โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย